มีบางคนก็คืออ่ะพลาดพลั้งไปแล้ว แล้วก็ไม่กินเต้า ก็พามาหาป้าหมอ บอกว่ายังมีโอกาสที่ให้เขากลับไปกินเต้าได้ไหม กรณีอย่างนี้เนี่ยก็คือต้องหยุดใช้ขวดไม่งั้นเหมือนกับเจอเมียน้อยอ่ะก็ไม่ยอมที่จะแบบกลับมาหาเมียหลวงแล้วงั้นก็ต้องหยุดใช้ขวด โดยที่ใช้เป็น cup feeding อะไรไปก่อน แล้วก็เอาเข้าเต้านะคะบ่อยๆ skin skin นะคะ ก็คือเนื้อแนบเนื้อ ก็ถ้าธรรมดาคงไม่ work อาจจะต้องเดินดูด หรือว่านั่งฟุตบอลเด้งดูด ก็หลายคนที่แบบว่า ยอมกลับมาดูดใหม่นะคะ โดยใช้ท่าเดินดูดกับฟุตบอลเด้งดูดงั้นบางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องมีสองท่านี้มันพิสดารเกินไปบอกมันยากเกินไปบอก คือคนที่ดูดเต้าปกติได้ไม่ต้องใช้สองท่านี้ค่ะ อันนี้ก็คือในกรณีที่ว่าสมมุติว่าไม่ยอมดูดนะคะ ท่าไหนก็ไม่ยอมดูดเนี่ย ก็เหลือสองท่านี้แหละค่ะ เดินดูดกับนั่งฟุตบอลเด้งดูดที่อาจจะยอม แล้วพอเขายอมกลับมาดูดแล้วก็ค่อย apply กลับไปสู่ท่าปกติได้นะคะ